พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองกำลังป้องกันชายแดนด้านกองทัพภาคที่ 1 ในพื้นที่กองกำลังบูรพาจังหวัดสระแก้ว โดยมีพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมด้วยพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาให้การต้อนรับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางไปยังบริเวณแนววางกำลังบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยา เพื่อรับฟังข้อมูลการควบคุมพื้นที่และการปรับปรุงที่มั่นพร้อมตรวจเยี่ยมพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารและก็ได้มีการมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลครับ โอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับฟังบรรยายสรุปความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งก็มีความเสียหายรวมแล้ว 242 หลังคาเรือนนะครับในพื้นที่อำเภอตาพระยา 44 หลัง แล้วก็อำเภอโคกสูง 198 หลังครับ ทั้งนี้ปัจจุบันก็ยังมีการซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายโดยก็มีการซ่อมแซมมาตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมครับและก็กำหนดให้แล้วเสร็จภายใน 45 วัน พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บและก็ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิด จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับได้เดินทางต่อไปยังบ้านหนองยะแก้วและบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงซึ่งต้องบอกว่าทั้งหนองจานหนองยะแก้วและก็บ้านที่คลองแผงที่ตาพระยาเนี่ยเป็น
ค่ะ อืม
3 พื้นที่ที่เราควบคุมได้ตามเส้นปฏิบัติการ
ค่ะ
ทั้งหมดไม่เหมือนกับครั้งแรกที่เรายังไม่สามารถผลักดันกัมพูชาเอาไว้ได้ ซึ่งการปะทะครั้งที่2ก็เราควบคุมได้ทั้งหมดแล้วก็มีการสถาปนาที่มั่นความมั่นคงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
โดยเนี่ยครับท่านก็ไป ตรวจเยี่ยมพื้นที่การปฏิบัติการทางทหารแล้วก็รับฟังการบรรยายสรุปควบคุมพื้นที่แล้วก็ยังได้พูดคุยกับกำลังพลที่ได้ร่วมปฏิบัติการท่านขอบคุณในความกล้าหาญความเสียสละจนสามารถควบคุมพื้นที่ได้สำเร็จ โดยพลเอกณัฐพลครับได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน
ค่ะ
กับกำลังพลและก็พูดคุยกับน้องๆทหารกองประจำการผลัดที่ 1/68 หรือว่าที่เพิ่งเข้ามาประจำการเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนเมษาพฤษภา โดยขอบคุณครับที่ได้ร่วมภารกิจอย่างเป็นกันเองและก็ชื่นชมในความกล้าหาญมีใจในความลุกรบพร้อมปกป้องอธิปไตย ขณะเดียวกันน้องๆพลทหารทุกนายก็ต่างเผยครับว่าอยากจะสมัครใจอยู่ต่อหลังจากที่ปลดประจำการและก็แน่นอนต้องการสอบเพื่อเป็นทหารอาชีพต่อไปครับ
ค่ะเป็นภาพที่เห็นแล้วชื่นใจจริงๆผู้บังคับบัญชาระดับสูงระดับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ไปร่วมรับประทานอาหารอย่างเป็นกันเองกับน้องๆพลทหารและยิ่งได้ฟังที่น้องๆพลทหารบอกว่าทุกคนอยากรับราชการเป็นทหารต่อไปได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติฟังแล้วใจฟูสุดๆไปเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่เพราะบางคนเนี่ยเขาอาจจะปลดไปแล้วนะแต่เขาก็สมัครใจที่จะอยู่ต่อเพื่อที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป